ถนนคนเดิน วัวลายจังหวัดเชียงใหม่ครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาแอ่วถนนคนเดิน บนถนนวัวลาย ซึ่งเป็นถนนสายวัฒนธรรม ที่เก่าแก่มาหลายสิบปี คือถนนสายนี้ในสมัยเมื่อ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่ผ่านมา จะเป็นถนนที่มีชื่อเสียงทางด้านฝีมือช่างเงิน สองข้างทางก็จะเรียงรายด้วยร้านค้าที่ผลิต และจำหน่ายเครื่องเงิน ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่ หรืออาจจะพูดได้ว่า ถนนวัวลายเป็นถนนที่มีช่างที่มีความชำนาญ ฝีมือประณีตสามารถผลิตงานออกมาได้สวยงามและประณีตที่สุดในประเทศไทยเลย ก็อาจจะพูดได้นะครับ คลิปนี้ถ่ายทำวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ตรงกับวันเสาร์ งานก็จะเริ่มในตอนเย็นๆ ผู้คนก็จะออกมาเดินเที่ยว และจับจ่ายดื่มกินกันอย่างสนุกสนานครับ
เราเราชอบมันไหนล่ะ
คือมีอาหารหลากหลายชนิดนะ ทั้งน้ำปั่นแล้วก็ผลไม้นะ ก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะ มาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างคึกคักนะ ก็เป็นที่น่าดีใจนะ คือผมเห็นแล้วก็มีความสุขนะครับ คือเศรษฐกิจของเราจะฟื้นตัวแล้วนะ เชียงใหม่ แถว ประตูเชียงใหม่นะครับ เห็นแล้วก็ตกใจนะครับว่านักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศมาจากที่ไหนกันนะครับ ก็น้องๆพัทยานะครับ ก็คือนั่งกินกันเต็มโต๊ะนะครับ
Looking any to see then
ช่วงนี้นอกจากเรื่องของต่างประเทศผมก็จะกลับมาทำเรื่องของเชียงใหม่บ้านเราบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ปลายปีนี้เขาประเมินว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเชียงใหม่ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันมากขึ้นนะ ภาคโรงแรมก็เริ่มจะฟื้นตัวนะ ช่วงนี้ โรงแรมทางเชียงใหม่ราคาถูกมากนะโรงแรมห้าดาวก็ลดราคาลงมาเท่ากับโรงแรมประมาณ สามสี่ ดาวนะ แล้วก็ที่ผมมาลองพักนี่ก็คืนละสามร้อยเองนะแถวถนนวัวลายนะ ก็ลงทุนมานอนนอกบ้านดูนะครับคือจะได้กินได้เที่ยวในช่วงกลางคืนได้อย่างเต็มที่นะ แล้วก็มาอบรมการทำหนังสั้นนะครับท่านผู้ชมก็จะได้ชมหนังหรือว่าคลิปที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ กิจกรรมก็จะมีหลายอย่างนะแม้แต่นวดก็มีนะ ถนนวัวลาย ผมว่ามันยังมีความขลังอยู่นะ สังเกตเดินเดินดูมันก็มีบ้านที่เป็นอาคารสมัยเก่าคือสร้างด้วยไม้อยู่หลายหลังนะ บริเวณนี้เขาให้ชื่อว่าลานวัวลายนะครับ ก็มีลานอยู่สองข้างทางนะ ดีใจกับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับนักท่องเที่ยวก็ช่วยกันซื้อนะครับช่วยกันอุดหนุนนะครับ อันนี้เป็นงานศิลปะนะครับก็เอามาวางวางขายกันนะครับ ถนนวัวลายผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับคือ เป็นคลิปที่เจาะว่าเขาขายอะไรบ้างนะครับเป็นสินค้าที่น่าสนใจอย่างเช่นพวกงานแอนติกนะครับก็เจอเพื่อนเก่าสมัยเมื่อเป็นพ่อค้าอยู่ที่ไนท์บาซ่านะครับคือคุณสมานนะอายุหกสิบกว่าแล้วนะครับ ก็ค้าขายของเก่าจนร่ำรวยก็ยังไม่เลิกอาชีพนะครับก็จะทำให้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ เกี่ยวกับสินค้าที่ขายที่ถนนคนเดินแห่งนี้นะครับก็จะเน้นงานแอนติกงานฝีมือต่างๆนะ บริเวณนี้เขาเรียกว่าข่วงหน้านั่งนะก็คือทำเหมือนกินขันโตกประยุกต์นะครับแต่เป็นพลาสติกนะ มีเพลงด้วยนะแล้วก็ร้องร้องไปนะ แล้วก็ขายอาหารหลายอย่างก็ซื้อแล้วก็มานั่งกินบริเวณนี้นะก็มีเสียงเพลงบรรเลงด้วยนะก็มีนักร้องมาขับกล่อมกันไปนะ วิถีชีวิตของคนเราผมว่า <laughs> มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะ สมัยก่อนมาเชียงใหม่ก็ต้องมานั่งกินเขาเรียกขันโตกดินเนอร์นะก็เป็นขันโตกทำด้วยไม้ไผ่หรือว่าหวายนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งแบบยองๆนะ ก็ซื้อกินกันง่ายๆนะ เห็นเพื่อนบอกว่าที่ไนท์บาซ่าตอนนี้เขาเรียกมันจะตายแล้วนะคืออยู่ไม่ได้นะเพราะว่าคนหันมาเที่ยวกันอย่างนี้มากกว่านะ เพราะว่าที่โน่นก็ยังไม่พัฒนานะคือที่จอดรถไม่มีแออัดนะผมว่าอากาศก็หายใจไม่ค่อยได้นะเพราะว่า ค้าขายแล้วก็อยู่กันแน่นเกินนะ ผมว่าบรรยากาศอย่างนี้น่าที่จะมาเดินเที่ยวมากกว่านะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าวัฒนธรรมมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะมันจะอยู่อย่างเดิมไม่ได้นะ คนเราจะต้องรู้จักปรับตัวนะเหมือนที่ผมทำไปหลายๆคลิปนะครับ
เอออันนี้ของผม อันนี้ตอนเพิ่นเพิ่นมาถ่ายรูป
สังเกตดูนะ นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างประเทศก็จะมานั่งกินกันนะ เป็นครอบครัวนะ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับว่าถ้าเราเปิดประเทศแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นนะ ถ้าอยากเดินอย่างสบายสบายไม่ต้องแออัดกับใครก็ต้องมาเย็นๆแบบนี้นะครับ พอตกกลางคืนมาคนก็จะแน่นประมาณนี้นะ อาหารการกินหรือว่าของอร่อยก็จะร่อยหรอลงนะแต่ถ้ามาตั้งแต่หัวค่ำก็สบายๆนะครับ คลิปนี้ใช้เวลาประมาณ สิบสอง นาทีนะ แต่เวลาเดินจริงๆมันเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับ ยิ่งเย็นคนก็เริ่มจะคึกคักมากขึ้นมากขึ้นนะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะ
เอออันนี้ของผม อันนี้ตอนเพิ่นเพิ่นมาถ่ายรูป
เรื่องราววิถีชีวิตของ คนย่านถนนวัวลาย ผมจะทำอีกหลายคลิปนะครับ ทั้งวัดศรีสุพรรณแล้วก็สินค้าที่ขายถนนคนเดินแห่งนี้นะ เป็นงานแอนติกนะ ซึ่งเป็นงานที่น่าสนใจนะ แล้วก็วิถีชีวิตของคนทำเครื่องเงินย่านถนนวัวลายแห่งนี้นะ ก็จะทำให้ครบทุกมิติในเรื่องของวัฒนธรรมย่านถนนวัวลาย คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ท้ายคลิปก็ให้ชมบรรยากาศทั่วไป ที่สนุกสนาน ซึ่งเป็นวิถีและวัฒนธรรมของชาวล้านนา คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะครับ ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ